ในส่วนของความรู้นะคะที่จำเป็นที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะเข้าตลาดหุ้นมีอะไรบ้างนะคะ หลายๆคนกังวลมากเลยว่าความรู้ต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายขนาดไหนนะคะ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือความรู้ที่ได้เนี่ยหรือว่าความรู้ที่รู้เนี่ยต้องสามารถนำไปใช้ได้จริง ก็คือใช้ในการตัดสินใจในการทำกำไรในตลาดหุ้นได้จริงนะคะ อันแรกเลย 1 รู้จักตัวเอง รู้จักตัวเองในที่นี้ต้องถามตัวเองก่อนว่าที่วันนี้เราอยากเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเพราะอะไร ถ้าอยากเข้ามาเพราะว่าอยากทำเป็นอาชีพ อันนี้เราสนับสนุนค่ะ แต่ถ้าอยากเข้ามาเพราะรวยเร็ว อันนี้เราอยากให้คุณกลับไปนอนคิดดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าอยากรวยเร็วมันก็ต้องมีความเสี่ยงจริงไหมคะ ดังนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยอยากให้คิดว่ามันคืออาชีพมากกว่า เราจะได้รู้ว่ามันจะสามารถอยู่กับเราไปได้เรื่อยๆนะ เปรียบเหมือนกับเครื่องจักรที่หาเงินให้เราได้ทั้งชีวิต ถ้าคิดแบบนี้การอยู่ในตลาดหุ้นก็จะยืนยาวนะคะ อันที่2ก็คือเป็นในเรื่องของการรู้จักตลาดหุ้นที่เราจะลงทุนนะคะ ตลาดหุ้นเนี่ยมีความเสี่ยงเสมอ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในตลาดหุ้นคาดหวังว่าจะต้องทำกำไรได้อย่างเดียวเป็นไปได้ไหมคำตอบคือเป็นไปไม่ได้ คนที่ลงทุนในตลาดหุ้นทุกคนต้องมีโอกาสทั้งทำกำไรได้ และก็ต้องขาดทุนได้ เพราะฉะนั้นทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ถ้าเรารู้จักตลาดจริงๆ เราจะรู้ว่าตลาดหุ้นสามารถทำให้เราบริหารความเสี่ยงให้ต่ำได้ แล้วก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้จักเขาก็คือเราต้องทำความรู้จักกับตลาดหุ้นให้มากพอก่อน อันที่3ก็คือต้องรู้จักเครื่องมือในการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ ปัจจุบันการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมีเครื่องมือที่หลากหลายมาก เพราะฉะนั้นเครื่องมือในตลาดหุ้นมีทั้งที่มีความเสี่ยงสูง เสี่ยงต่ำ หรือผลตอบแทนมาก ผลตอบแทนน้อยนะคะคำถามถามว่าจะเลือกยังไง บางคนบอกว่าก็เลือกเครื่องมือที่ดีที่สุด ดีที่สุดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเครื่องมือไหนที่ถูกจริตกับเรา ถ้าเราชอบเครื่องมือที่เสี่ยงต่ำ Play safe เราก็ต้องรู้ว่าเครื่องมือไหนที่จะตอบโจทย์เราในเรื่องของตรงนี้นะคะ หรือว่าเราชอบความเสี่ยงที่สูงขึ้นมา เราก็ต้องเลือกเครื่องมือให้เหมาะกับตัวเราแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเริ่มต้นจะลงทุนในตลาดหุ้น เน้นว่าให้เราศึกษาเครื่องมือที่ค่อนข้างเสี่ยงต่ำแล้วก็ค่อนข้าง Play safe นิดนึงนะคะแล้วก็มีโอกาสทำกำไรได้ดี แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วสำหรับในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ 4 ก็คือเป็นในเรื่องของโอกาสในการทำกำไรในตลาดหุ้น ณ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยกลยุทธ์ในการทำกำไรในตลาดหุ้นหรือโอกาสในการทำกำไรเนี่ยจะมีอยู่มากมายหลากหลายนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาสไตล์ตัวเองว่าเราชอบการทำกำไรแบบดูกราฟหรือเปล่า หรือว่าเราชอบการทำกำไรแบบดูข่าวหรือเปล่า หรือว่าเราชอบซื้อหุ้นเก็บนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสไตล์การลงทุนของเราเหมือนกัน ที่เราก็ต้องมาดูว่าสไตล์การลงทุนของเราเหมาะกับแบบไหนที่เราจะมีโอกาสทำกำไรได้ดี แล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่บอกว่าจะดีหรือไม่ดีคือเวลาลงทุนเราไม่เครียดอะค่ะ นั่นแหละคือคำตอบที่ดีที่สุด ถ้าลงทุนในตลาดหุ้นเราเครียดแสดงว่านั่นไม่ใช่สไตล์การลงทุนของเรานะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ ในเรื่องของการรู้จักบริหารความเสี่ยง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ตลาดหุ้นมีโอกาสสร้างผลตอบแทนเยอะแยะมากมายก็จริง แต่ถ้าเราไม่รู้จักการบริหารความเสี่ยงให้ต่ำ ผลตอบแทนของเราก็จะไม่ได้ดีนะคะ เปรียบเหมือนกับทำกำไรได้มาก แต่ก็ขาดทุนมาก เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรจากการเข้าบ่อนที่ไม่ได้ก็เสีย ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเวลาที่อยู่ในตลาดหุ้น อย่าให้คิดว่าเวลากำไรฉันขอมีส่วนร่วมในกำไรนะ ได้มากได้น้อยก็ต้องดีใจ เวลาขาดทุนฉันขอทำตัวเป็นคนงกนะ ขาดทุนให้น้อยที่สุด ตัดขาดทุนให้ไว สารภาพบาปให้เร็วนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถตั้งต้นใหม่ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นในเรื่องของการที่เราจะคิดเริ่มต้นว่าเราต้องรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับตลาดหุ้น